รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามรับชมข่าวพร้อมกันนะครับกับรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับรายการข่าวที่จะรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจทั่วทั้งประเทศมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับในช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้คุณผู้ชมมีประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจหลากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นข่าวสารด้านเศรษฐกิจการเมืองสังคมศิลปะวัฒนธรรมประเพณีหรือแม้กระทั่งปัญหาความเดือดร้อนปากท้องของพี่น้องประชาชนนะครับทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ของเราก็จะลงพื้นที่ทำข่าวและนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับส่วนวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยครับ ที่บึงใหญ่ท้ายหมู่บ้านรัตนสิน200 ปีรังสิตตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีร้อยตำรวจเอกดร.ตีลุปทุกกระจ่างนายกเทศมนตรีนครรังสิตได้รับแจ้งว่าเครื่องสูบเสียกระทันหันและได้มีฝนตกหนักเป็นจำนวนมากจึงเดินทางไปตรวจสอบและสั่งแก้ไขทันทีโดยมีชาวบ้านบ้านรัตนสิน200 ปีรังสิตมาขอบคุณที่ไม่ให้หมู่บ้านเป็นเมืองบาดาลเหมือนที่ผ่านมาโดยร้อยตำรวจเอกดร.ตีลุปทุกกระจ่างนายกเทศมนตรีนครรังสิตและทีมงานได้นำเครื่องสูบน้ำจำนวน3เครื่องเร่งสูบน้ำออกจากบึงใหญ่เพื่อเป็นพื้นที่แก้มลิงรอรับน้ำในช่วงหน้าฝนแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในหมู่บ้านได้เป็นอย่างดีส่วนสถานีสูบน้ำปากคลองรังสิตมีเครื่องสูบน้ำทั้งหมด 20 เครื่องได้ดำเนินการสูบระบายน้ำอยู่จำนวน 5 เครื่องและได้รับแผนซ่อมแซมเพิ่มเติม 15 เครื่องทางเจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการซ่อมแซมโดยทยอยนำเข้ามาติดตั้งเพิ่มในวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมาจำนวน 4 เครื่องและกำลังประกอบเครื่องโดยสามารถใช้การได้แล้วส่วนเครื่องที่เหลือจะทยอยเข้ามาติดตั้งต่อไปให้ครบโดยการสูบน้ำระบายน้ำทางโครงการนครรังสิตได้คำนึงถึงผลกระทบของพี่น้องประชาชนที่อยู่ด้านนอกแม่น้ำเจ้าพระยาและด้านในคลองรังสิตให้มีผลกระทบน้อยที่สุดนายชัยพลเมียงชัยอายุ 60 ปีบ้านเลขที่ 113 หมู่บ้านรัตนโกสินทร์ 200 ปีรังสิตตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีกล่าวว่าบ้านของตนเองอยู่ติดกับบึงใหญ่ขอบคุณนายกเทศบาลนครรังสิตให้ทีมงานเข้ามาดำเนินการกำจัดผักตบชวาภายในบึงใหญ่ท้ายหมู่บ้านรัตนโกสินทร์ 200 ปีรังสิตโดยได้ดำเนินการได้ไวกว่าอดีตที่ผ่านมา พร้อมทั้งนายสมศักดิ์เกียรติพัฒนาชัย ประธานที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนครรังสิตมาเฝ้าติดตามการทำงาน จนทำให้ทิวทัศน์นั้นโปร่ง เมื่อฝนตกลงมาน้ำก็ท่วมขังไม่นาน เมื่อสมัยก่อนถ้าฝนตกลงมาน้ำจะท่วมขังถึง 2 วัน กว่าน้ำจะระบายไปหมด หากไม่มีการเตรียมตัว ชาวบ้านก็ต้องเดินลุยน้ำ รถจักรยานยนต์ที่ขับลุยน้ำจนท่วมหัวเทียน รถจักรยานยนต์ก็จะดับปัจจุบันมีการปรับปรุงถนนรวมถึงท่อระบายน้ำเมื่อเสร็จแล้วคาดว่าจะดีกว่านี้อีก
ก็ ขอขอบคุณท่านนายกโบที่ว่า ให้คนงานมาเกณฑ์ได้ไวพูดตรงเลยนะมาเอาผักตบชวาออกเนี่ยได้ไวกว่ารุ่นก่อนๆมา
อืม อืม
ที่ผมอยู่มานะ
ครับ
ตั้งแต่ปี39อ่ะผมอยู่มา
อืมอืม
มีท่านนายกโบเนี่ยรู้สึกว่ามาทำอย่างจริงจังพร้อมทั้งที่ปรึกษานายกมานั่งเฝ้าเลย
อืม ครับ
เนี่ยขอขอบคุณมากที่ว่าทำให้บึงใหญ่ โล่งและน้ำคล่อง
อืม
ไม่ขังนาน
อืม
ครับ
ที่ผ่านมาเป็นยังไง
ที่ผ่านมาก็บางทีก็มีขัง2 วันก็มี
อืม
นะเพราะว่าการระบายน้ำมันไม่คล่อง
อืม
ลุยน้ำเลยครับผม
บาดาลเนาะ
จมบาดาลเลยครับ
เออเป็นเมืองบาดาลเลย
ครับผม
อืม
เพราะว่าถ้ามันระบายไม่คล่อง มันไม่สามารถเอาตัวนี้เป็นแก้มลิงได้น้ำก็จะขังในถนน
อืม
รถสัญจรไปมายังมีเลยดับกลางถนนก็มี
อืม
คือมอไซค์อะครับ
อืม
น้ำมันจะท่วมหัวเทียน
อืม
ก็ขอขอบคุณท่านนายกโบนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านชุมชน200 ปี
อืมอืม
ก็ขอขอบคุณมากครับผมครับครับ
ครับ
ตอนนี้มี3 ใช่ไหมฮะ
อ่า แล้วตรงนี้มันเป็นไงครับ
คือตอนนี้นะฮะในของเราเครื่องสูบเนี่ยของบึงเราเนี่ยมันมีอยู่3ตัวนะฮะพอใช้แรงงานเยอะใช้งานเยอะๆเนี่ยมันก็มีการเสียนะตอนนี้เราก็เร่งทำเพื่อให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมครบครับ ที่เมื่อวานเราเห็นนะครับว่ามีเครื่องสูบน้ำ20 ตัวที่ใช้ได้5ตัวตอนนี้กรมชลก็ได้แก้ไขนะฮะแล้วก็ช่วยทำให้กลับมาใช้งานให้โดยเร็วก็ใช้งานได้อีก8ตัวครับรวมเป็น8ตัวครับ
อืม
ตอนนี้ได้รับความร่วมมือดีนะครับจากหน่วยงานอื่นๆแต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องขอความกรุณาจากทางแขวงนะครับสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้แล้วก็กรมการประปานะฮะที่อยากจะขอความกรุณาให้มาช่วยกันบูรณาการร่วมกันนะเพราะว่าปัญหาต่างๆเนี่ยมันต้องใช้การร่วมกันไม่งั้นมันจะไม่เกิด นะที่ดีนะฮะอันนี้ต้องขอความร่วมมือจริงๆ
ครับและทั้งหมดนี่คือข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ทางรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online หยิบยกขึ้นมานำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online ได้เป็นประจำแบบนี้ทุกวันผ่านทาง 4 ช่องทางหลักด้วยกันนะครับช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่ 2 ทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่ 3 ทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online และช่องทางที่ 4 ทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวลงพื้นที่ทำข่าวเพื่อนำเสนอข่าวสารที่มีคุณภาพให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ